เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 1 ชั้น 3 อาคารคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สภาคณาจารย์และข้าราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.ศุภวัฒน์ ลาวัณย์วิสุทธิ์ ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ ได้จัดโครงการเสริมสร้างและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของนักศึกษา เพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัย สำหรับโครงการนี้มีคณะกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการ ประธานสภานักศึกษาภาคปกติ นายกองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ และผู้นำนักศึกษาเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ภายหลังเสร็จสิ้นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้สภาคณาจารย์ จะได้นำเสนอแนวคิดและข้อเสนอแนะจากผู้นำนักศึกษา รวมถึงความต้องการของนักศึกษา เสนอต่อมหาวิทยาลัย เพื่อนำไปวางแผนในการพัฒนามหาวิทยาลัย เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา